สวัสดีค่ะผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี และ Facebook Live วส เก้าสามสี่ อุทัยธานีค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวกำลังพล ที่มีความต้องการพิเศษและมอบเงินช่วยเหลือ พร้อมทั้งสอบถามปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลและครอบครัว ณ บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลคุ้งน้ำวน อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ และอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ในวันเดียวกันกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินงานก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่พันไข่ โรงเรือนที่ หก ในโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนหนึ่งรายในพื้นที่ของนายทับทองเพ็งนวล เพื่อให้เกษตรกรได้มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ ช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือน สามารถพึ่งพาตนเองและลดการพึ่งพาปัจจัยจากภายนอก ผลการดำเนินงานแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบสนองต่อยสความมั่นคงของรัฐบาล เป็นการเตรียมความพร้อมของคนชุมชนพื้นที่ ให้เกื้อกูลกับการผนึกกำลังในการป้องกันประเทศ โดยมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน สาม คน หนึ่ง ครัวเรือน ณ บ้านห้วยโปร่ง หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านติ้ว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ